มีกระเป๋าสองใบ สองใบรู้เลยว่ากำลังเดินทาง เดินทางจะไปไหน รอติดตามชม สวัสดีช่องป้าจุ๋งจิ๋งนะคะ ป้าจุ๋งจิ๋งจะไปที่ไหนรอดูนะคะ ตามมาเลยจ้า มานี่จ้ะ กระเป๋าใหญ่ยักษ์ เช็คอินเลยไหม มาถึงตอน 5 โมง น่าจะได้นะ ได้แหละ ถ้าได้แล้วก็เช็คอินเนาะ <laughs> ประมาณนั้นแหละ ไปเลยดีกว่า เพราะเรา Economy Check In <laughs> Economy Check มาสุวรรณภูมิก็ต้องมาเนี่ยค่ะ ถ่ายเรียรูปนี้นะคะ พญานาคนะคะ เป็นแบบสัญลักษณ์นะจ๊ะ สวยงามมาก ภูมิใจในความเป็นไทย <laughs> เนื่องจากไฟล์ดึกนะคะ ยังไม่ถึงเวลาออก เราก็เดินเล่นตามช้อปปิ้ง window shopping เพราะว่าไม่มีเงิน ดูแบรนด์สิคะ Cartier Louis Vuitton Gucci ใครจะมีตังค์ซื้อนะ <laughs> คงไม่มีโอกาสได้ซื้อแล้วค่ะ window อย่างเดียวจ้า เมื่อกี้ไปจับน้ำ <laughs> น้ำมะพร้าว 1 ขวด ตกใจ 150 กว่าบาท คิดว่ามันแพงไหมคะ <laughs> ก็เลยน้องบอกว่าพี่มาโซน C ก็ได้ครับ ตรงร้านบูธนะคะพี่ มีราคาพนักงานกินได้ไหมคะ น้ำเปล่าค่ะ เพียร่าก็ 50 กว่าบาทค่ะมันแพงเกินไป เฮ้ย มันเกินไปหรือเปล่า คิดว่ายังไง คิดว่ายังไง ก็เลยเดินมาร้านบูธนะคะ หวังว่าคงพอกินได้ กินน้ำเปล่าก็แล้วกัน <laughs> เห็นราคาแล้วจะเป็นลม ราคาคนไทยมีไหมถามเขา มีร้านไหนบ้างราคาคนไทยก็บอกร้านบูธค่ะพี่ กินร้านบูธก็ได้เว้ย ราคาคนไทยนี่ไง เจอละ 30 บาท ปกติ <sighs> ในที่สุดเราก็เจอร้านราคาปกติ <sighs> ชอบร้านนี้แหละ ร้านบูธสำหรับคนไทยเท่านั้น <laughs> เจอราคานะคะ 14 บาท กับ 30 บาท คนไทยก็มาซื้อที่บูธนะจ๊ะน้ำนะจ๊ะ นี่จ้า บูธโซน C จ้า สุวรรณภูมิเดินมาได้นะจ๊ะ มาสุวรรณภูมินะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เราก็จะเจอเนี่ยค่ะ ที่ชาร์จ มือถือ เอ้ย แบตใกล้จะหมดแล้ว ชาร์จดีกว่า มีที่ชาร์จเยอะแยะให้เลย ไม่ต้องห่วงนะคะ ปลอดภัย ใครแบตจะหมด เราไปหาที่เครื่องบินรอดีกว่า เราอยู่ E10 นะคะ ไปเลยจ้า จะบอกว่าเดินมาโคตรไกลเลย E10 เหนื่อยมาก <sighs> รอขึ้นเครื่องนะคะ อีกชั่วโมงหนึ่ง โชคดีจ้า ขึ้นมาเจอน้องคนไทยนะจ๊ะ หนึ่งคน ดีใจนั่งไม่ไกลกัน <laughs> เจอกันที่มาเลเซียจ้า เจอกัน เครื่องเล็กน่ารักจ้า 3 3นะจ๊ะ ฝั่งนี้3ฝั่งนี้เราก็3นะจ๊ะ เรานั่งติดทางเดินนะจ๊ะ ในนี้มีอะไรบ้าง มีที่ชาร์จ อันเล็ก ไทซีกับอันนี้ด้วยนะคะ ดูดี มีกระเป๋าด้วย ของช้อปปิ้งด้วย แล้วก็มีกันอ้วกด้วย ประมาณนี้จ้า
Tuan-tuan, puan-puan dan adik-adik sekalian, sila simpan
เรียบร้อยดีมากมี
anda di ruang penyimpanan di atas.
ที่ชาร์จจ้า
Barangan peribadi yang lebih kecil boleh disimpan di bawah tempat duduk di hadapan anda.
มี Wi-Fi ด้วยนะคะ Active Wi-Fi Select MH Studio นะจ๊ะ
Kecuali di kawasan pintu-pintu laluan kecemasan sahaja di ruang hadapan barisan pertama tempat duduk.
ตามนี้ จ้า ดีมากจ้า
Ini membolehkan anda memantau barangan anda setiap masa dan sekaligus
ภาษามาลายูนะ จ๊ะฟังไม่ออกจ้า
menyediakan ruang penyimpanan di atas yang lebih luas untuk barang yang besar. Atas sebab keselamatan.
อาหารนะคะ ปลา Salty peanut ขนมปังนะจ๊ะ ผลไม้และน้ำจ้า ไปแล้ว แล้วเราก็ได้สั่งน้ำแอปเปิ้ลมานะจ๊ะหนึ่งแก้ว มี orange juice มี orange juice apple juice Sprite โค้กมั้ง ไม่แน่ใจว่ามีอะไร แต่กิน apple juice ประมาณนี้จ้ะ น่าจะมีเบียร์ด้วยนะ อันนี้ไม่ทราบจ้ะ ไม่เคยกิน